จะเป็นการลีเดอร์ ดุริยางพร้อมแล้วเคลื่อนเลยนะครับ ดุริยางพร้อมแล้วเคลื่อนเลย ตอนนี้ดุริยางกำลังวอร์มคออยู่นะครับกำลังวอร์มคออยู่นะครับลมกำลังเข้าที่ ถ้าลมไม่ได้เสียงไม่ออกครับ ไอ้สีชมพูมันก็เป็นเอเลี่ยกันหรอกอ่ะ เออ โอเค ดูแถวด้วยสีชมพู ชมพูดูแถวด้วย อนุบาลตั้งมาลูกอนุบาลมา อนุบาลมาครับ อนุบาลยาวมาอนุบาลก้าวยาวลูกก้าวยาวก่อนตอนนี้ก้าวยาวก่อนลูกก้าวยาวก่อน เดี๋ยววันที่หนึ่งให้คอยมาเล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 ย มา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  โอ้ยหมัดกระแทกเล็ก เอามาครับมาเร็ว ไปโรงเรียนต่อน้องอนุบาลนะครับ ไปโรงเรียนต่อน้องอนุบาล เอาโค้งมาลูกโค้งมาอย่าเพิ่งเออ หางแถวปัดมาหางแถวปัดมา แต่มันคือสื่อกลางนี่แหละเออ ไปก่อนครับไปให้พ้นตรงนี้ก่อนให้พ้นตรงนี้ก่อน มามาครับ ฝั่งขวามือหมุนเร็วๆฝั่งขวามือก้าวยาวขวามือก้าวยาวครับ ซ้ายมือรอด้วยเดี๋ยวจับมือกันไปเดิน
นี่ครับเนี่ยแถวแถวข้างๆ
สีฟ้ามา
ดูแถวด้วยทำไมขึ้นไปคนแรก หน้าด้วยลูก ครับครับระยะห่างไม้จะตีหน้ากันค่ะเว้นระยะ
เอามาเลย
ถ่ายรูปกันนะ นี่เชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหม อ่าเว้นระยะห่างด้วย
ดูนะแต่
เดินเป็นแผงนะคะเดินเป็นแผงนะ
เดินให้ทันผ่านแค่สามเก้า
ยกเท้าด้วยลูกเดินยกเท้ายกเท้าค่ะเดินยกเท้า
ยกเท้าสูงๆมันมองไง อย่าเดินลากนะอย่าเดินลากครับอย่าเดินลาก กับเชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์สีแดงไหมครับแต่ว่า
นะเดินเป็นแผง
แล้วก็ขบวนนักกีฬาพร้อมด้วยคุณครูผู้ควบคุม
ดูแถวด้วยเดินเป็นแผงนะคะเดินเป็นแผงคนข้างๆเรา ต้องเดินพร้อมเรานะเดินเป็นแผงนี้นะคะเว้นระยะห่างนิดนึงนะไม่ต้องเดินเร็วพูด ที่หยุดหยุดตรงนี้เว้นระยะที่เดินไปค่ะที่เว้นระยะจากเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะคะโอเคไป เดินเป็นแผงนะเดินเป็นแผงนะ
มองมองขวาก้าวยาวๆมองขวาก้าวยาวๆมองข้างด้วยนะครับให้มองคนข้างด้วย สีเหลืองลงมา สีเหลืองตามเลย ให้ระยะห่างนิดนึงมาครับ เออ เชียร์ลีดเดอร์
สีเหลืองให้เว้นระยะจากปลายแถวสีแดง
แล้วก็ขบวนนักกีฬา
หน้าป้ายนะคะถ้าเขา
วันนี้สีเหลืองภูมิใจส่งเข้าประกวดนะครับนักกีฬาสามร้อย เท้านะครับเท้าด้วยเอาเท้าด้วย จะดีๆนะเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยผู้ลงนี่เป็นกรรมการตัดสินเชียร์ลีดเดอร์ ทีมใดบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แท้ๆวัฒนาดอกผู้ลงเรามาเรา
จะได้ไม่
ต้องเอ้าเอ้าดีๆชนะแพ้
หยุดค่ะหยุดแถวหยุดก็หยุด
โอเค
แถวหยุดก็หยุด
เดี๋ยวนะครับถนนเราจำกัดแป๊บหนึ่ง ถนนเราจำกัดแป๊บหนึ่ง
ถ้าข้างหน้า
อ่าตั้งเหลี่ยมนั่น แล้วก็ขบวนนักกีฬาครับ ดุริยางค์จะเข้ามาแล้วนะครับสีชมพูยังไม่ออกจากสนามเลยนะครับนักกีฬาเราเยอะครับ นักกีฬาเราเยอะนะครับรวมแล้ว แปดพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนนะครับ โอ้ก็จะแม่นสวยงามน่ารักมากนะครับในปีนี้ เรามีกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพัน กับ สิบห้า คนนะครับ จัดการแข่งขันออกเป็นสี่สีแบ่งออกเป็นสี่สีซึ่งประกอบไปด้วยนะครับสีที่หนึ่งก็คือสีฟ้าครับ สีที่สองก็คือสีแดง สีที่สามก็คือสีเหลืองและ สีสุดท้ายก็คือสีชมพูนะครับขณะนี้ขบวนนักกีฬากำลังจะเข้าสู่สนามแล้วนะครับ มาแล้วครับน้องหนูอนุบาลนะครับพร้อมด้วยผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับจะมีการแข่งขันของกีฬาผู้ปกครองด้วยนะครับของแต่ละคณะสีนะครับชนะเลิศนะครับของนักกีฬา นะครับ ป้ายโรงเรียนกับป้ายสีนะครับต่อหลังดุริยางค์เลยนะครับตัดมาหลังดุริยางค์เลยนะครับป้ายโรงเรียนครับ
สีแดงมาเนี่ย สีแดงมา ตามสีเลยค่ะ สีฟ้าตามสีค่ะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงค่ะ ชมพูค่ะ ชมพู ชมพูค่ะ ตามสีเลยค่ะ ตามสีเลยค่ะเชิญ ตามสีค่ะ ตามสีลูกตามสี
สีฟ้ากำลังเข้าสู่สนามมาแล้วนะครับขบวนนักกีฬาสีฟ้านะครับเข้ามาแล้วนะครับ สวยงามมาก มาครับสีฟ้ามาเลยเข้ามาอย่างสวยงาม ฟ้าสดใสนะครับ แล้วนะครับสีฟ้ามาแล้ว สีแดงเดินผ่านเลยมาก่อนนะครับสีแดงเดินเดินผ่านสีฟ้ามาก่อนนะครับโอเค นะครับแล้วก็ขบวนสี่สี่แถวนะครับเข้ามา ขณะนี้ก็คือสีเหลืองนะครับสีเหลืองกำลังตามมาติดๆนะครับ
อ้าว
สีชมพูกำลังเข้าสู่สนามมาแล้วนะครับสีชมพูเดินตามเลยนะครับตามเลย สีชมพูเดินเลยเลยนะครับอ่าสีชมพูเลยอีกนิดนึง นะครับ สีฟ้าสีแดงสีเหลืองนะครับซอยเท้านะครับอ่าซอยเท้าไว้ สีชมพู ขอบคุณสตาฟของแต่ละสีนะครับขอบคุณคุณครูผู้ฝึกสอนขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่ ร่วมเดินขบวนกับลูกๆนักเรียนลูกๆนักกีฬาของเรานะครับ มาครับมา มาครับมาครับมา วันที่เขาก็จะวิ่งอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ โอเค มาครับมานะครับตามด้วยป้ายโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาของเราปีนี้คู่ป้ายได้แก่ เด็กหญิงกับเด็กชายพร้อมด้วยธงของทางโรงเรียนนะครับชมพูฟ้าของเรานะครับ แล้วก็เป็นคู่ ถือพระบรม ถือพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับกับสมเด็จพระราชินีแล้วก็ติดตามไปด้วย เสาธงจะตีลงแต่ตรงนี้นะครับจะตีลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับ มาครับตามด้วยขบวนของทาง ถ้วยกีฬานะ กายาลูกกายาลู เอามาเลย อนุบาลมาเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวซักหัวขวม มาครับมาเร็วมาเร็ว มามามา อนุบาลเร็วอนุบาลเร็วครับเร็ว พร้อมแล้วเดินโอ้ยเก็บไม่กองคนอยู่กับพี่ เอาไป อนุบาลไปเลยอนุบาลไป อนุบาลไปเดินเดินเดินอนุบาลเดินมีทั้งสีแดงสีเหลืองสีชมพูและสีฟ้าปุ้ยอนุบาลมุนเอเล่ ไป มือแข็งอย่าลืมเด้อพาผู้ห้องมานำสีฟ้ามาลูกมาสีฟ้าตีวงมาก่อน ออกเลยเหรอ อ๋อเอาตีวง ชุดยังไม่แจ้งนะครับนั่นหลุดมือแล้วก็มีโอ้หักซะเนาะมือในฮอดมือแท้เนาะ ขบวนเชียร์ลีดเดอร์สามสิบชีวิตกำลังเดินผ่านหน้าท่านประธานไป พร้อมด้วยขบวนนักกีฬา สามร้อยยี่สิบห้าคน ผ่านหน้าท่านประธานไป ยกเท้าสูงสูงลูกยกเท้าสูงสูงมันจะค่อยงามเออปึ๊บปึ๊บ ไปครับไป ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งนะเดินให้พอดีไม่ต้องวิ่งเดินให้พอดี ขบวนนักกีฬาสีฟ้านะครับประกอบด้วยคุณครูหนึ่งสองสามสี่ห้าท่านไปแล้วสวยงามครับ และที่กำลังจะเข้ามาในขณะนี้ก็คือขบวนนักกีฬาสีแดง มาครับ
มุ้งมิง มุ้งมิง